คุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าคลิปที่มีการส่งต่อกันมุมหนึ่งเราไม่สามารถนำเสนอเป็นภาพเคลื่อนไหวได้มันก็จะผิดทั้งกฎหมายและจรรยาบรรณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็จะเกิดคำถามตามมาว่าแล้วเหตุการณ์ที่แท้จริงในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ก่อนคลิปและหลังคลิปเนี่ยเป็นอย่างไร นักข่าวของเราเนี่ยคุณวิภาดานิ่มทองอยู่ในพื้นที่ก็ได้ไปคุยแล้วก็เรียบเรียงที่มาที่ไปนะครับ จากการไปหาข้อมูลจากชุดสืบสวนข้อเท็จจริงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยว่า เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันจะต้องย้อนไปตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมครับ ชุดจับกุมยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งนำโดยผู้กำกับโจ้ เป็นหัวหน้าผู้จับกุมไปล่อซื้อยาไอซ์สามร้อยกรัมกับผู้เสียชีวิตก็คือมาวิน ได้มีการนัดส่งของกันที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ต่อมาผู้เสียชีวิตเนี่ย ก็ขับรถมาพร้อมกับภรรยามาวินเนี่ยมาพร้อมกับภรรยา ชุดจับกุมจึงควบคุมตัวและนำตัวมาขยายผลที่โรงพักเมืองนครสวรรค์ มีการสอบสวนกันตลอดทั้งคืนต่อเนื่องไปจนถึงเช้าวันที่ ห้า สิงหาคม เมื่อถึงเช้าวันที่ ห้า ผู้กำกับโจ้เข้ามาสอบปากคำมาวินด้วยตนเอง จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิป นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนคลิปนะฮะ ทีนี้เนี่ยมันเกิดคำถามว่าแล้วทำไม คลิปถึงถูกส่งไปให้ทนายความสองคนมีการเผยแพร่กันออกมามากมายมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรถึงมาแฉกันแบบนี้ มีรายงานว่า น่าจะเป็นเพราะตำรวจภายในโรงพักเมืองนครสวรรค์ที่เคยปฏิบัติงานด้านยาเสพติด แต่ปรากฏหลังจากผู้กำกับโจ้มาเขาคนนั้นไม่ได้ทำงานในหน้าที่นี้อีกแล้ว มีปัญหาขัดแย้งกันกับผู้กำกับโจ้ คลิปจึงถูกส่งต่อไปที่หลายสำนักข่าวรวมไปถึงทนายความสองคน แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์อย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันมา คลิปที่ออกมาในนี้ ตำรวจนายนี้ไปกู้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดกลับมาได้ทั้งทั้งที่วันนั้นผู้กำกับโจ้ สั่งให้ทุกคนเข้าไปดูในห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ลบคลิปนี้ออกจากวงจรปิด แต่ที่สุดก็มีการกู้กลับมาได้ นี่เป็นตัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น คุณวิภาดานิ่มทองออยของเราเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ อยู่ในพื้นที่ที่นครสวรรค์อย่างที่บอก ก็ไปคุยกับคนที่เคยร่วมงาน ไปถามถึงเอ๊ะแล้วพฤติกรรมหรือว่าลักษณะนิสัยของผู้กำกับโจ้แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรแล้ววันนั้นวันที่เกิดเหตุเนี่ย ในคลิปที่เราได้ยินเสียงเนี่ย มันเป็นไปตามนั้นหรือไม่ มันมีเรื่องรีดเงินไหม
ค่ะ
หรือมันเป็นเรื่องของแท้จริงแล้วทรมานเพื่อเค้นหาความจริง
อืม
ปรากฏได้ข้อมูลมาอย่างนี้นะฮะ คนใกล้ชิดผู้กำกับโจ้บอกกับคุณวิภาดานิ่มทองว่า ผู้กำกับโจ้เนี่ยดูภายนอกคือคนหล่อสปอร์ตจิตใจดีจิตใจธรรมะธรรมโม แต่ผู้กำกับโจ้เนี่ย เป็นคนชอบโชว์พลังให้กับลูกน้องดูใช้คำนี้เลยนะฮะ คือต้องเอาให้ตรงกับสิ่งที่ตำรวจบอกกับทางคุณวิภาดา ผู้กำกับโจ้เนี่ยจะชอบโชว์พลัง เวลาทำงานเนี่ย ทุกๆวันจะต้องให้ลูกน้องเข้ามารายงานในห้องทำงานว่าวันนี้ไปจับใครมาบ้างมีคดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ให้ได้บังเอิญว่า ลูกน้องมารายงานว่าจับผู้ต้องหายาเสพติดได้กำลังอยู่ระหว่างการขยายผลก็คือมาวิน
ค่ะ
ไปจับมาวินมาได้ น่าจะเป็นรายใหญ่แต่กำลังขยายผลกำลังหาวิธีขยายผลอยู่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผู้กำกับโจ้ก็ถามกลับไปที่ลูกน้องว่าแล้วมันมีข้อมูลยังไงบ้างนายมาวินนี้ ลูกน้องก็ตอบตอบไปในเชิงตรวจสอบกลับมาว่า เขาน่าจะเป็นนักค้ายารายใหญ่ ผู้กำกับโจ้จึงตอบกลับลูกน้องว่าด้วยความเคารพนะฮะอันนี้เป็นคำที่ตำรวจเล่า เดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงดู นี่คือสิ่งที่ผู้กำกับโจ้บอกกับลูกน้องณวันเกิดเหตุ หลังจากนั้นผู้กำกับโจ้ก็ปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยไปเค้นสอบถามผู้ต้องหาอยู่ระยะหนึ่ง ลูกน้อง ไม่สามารถทำได้ ผู้ต้องหาไม่ตอบ ผู้ต้องหาไม่ปริปาก ปรากฏว่า ผู้กำกับโจ้เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ลงมือเลย ก่อนจะลงมือตามคลิป หันไปพูดกับลูกน้องว่า เดี๋ยวกูจัดการ ให้ได้เห็นว่ากูทำยังไง แล้วก็กลายเป็นภาพจากในคลิป
อืม
อันนี้เป็นรายงานของคุณวิภาดานิ่มทองนะฮะ
ค่ะ
ที่ไปคุยกับคนที่ใกล้ชิดแล้วก็ คนที่เคยร่วมงานกับผู้กำกับโจ้โดยเฉพาะวันที่เกิดเหตุ ห้า สิงหาคมครับ
ค่ะ